ครัวคุณนายเปิดบริการแล้วบางปะอินเชียงรากน้อยไม่แพ้ใคร กุ้งเผาตัวใหญ่สดสะใจ อย่ารอช้ามาชิมที่เราไง ครัวคุณนาย ครัวคุณนายยินดีต้อนรับ รับความอร่อยแบบเต็มท้อง กุ้งเผาตัวใหญ่ สดใหม่เต็มจาน มาลิ้มรสโอดโอชาช่ำหวาน ปลาสดปลอดภัยสะอาดทุกจาน ผักสดจากสวนสดชื่นสะท้าน ราดน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวจัดจ้าน อาหารความอร่อยเราก็จัดเต็ม ครัวคุณนาย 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 ครัวคุณนายยินดีต้อนรับ รับความอร่อยแบบเต็มท้อง กุ้งเผาตัวใหญ่ สดใหม่เต็มจาน มาลิ้มรสโอดโอชาช่ำหวาน ถ้ามาร้านเราความสุขจะล้น ทุกชิ้นทุกคำทำด้วยใจคน ครัวคุณนายรับรองความอิ่ม มาท้าพิสูจน์จนต้องยิ้ม ครัวคุณนาย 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 ครัวคุณนายยินดีต้อนรับทุกๆ ท่าน รับความอร่อยแบบเต็มท้อง กุ้งเผาตัวใหญ่ สดใหม่เต็มจาน มาลิ้มรสโอดโอชาช่ำหวาน ครัวคุณนาย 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 ครัวคุณนายยินดีต้อนรับทุกๆ ท่าน รับความอร่อยแบบเต็มท้อง กุ้งเผาตัวใหญ่ สดใหม่เต็มจาน มาลิ้มรสโอดโอชาช่ำหวาน ครัวคุณนาย ครัวคุณนาย ครัวคุณนาย